เขารู้สึกผิดบ้างไหมคนคนนี้ที่เขาทำไม่ดีกับคุณ ที่เขาทำให้คุณเสียใจที่เขาทำให้คุณผิดหวัง คนคนนี้ของคุณเขารู้สึกผิดบ้างไหมเขามีความสำนึกผิดบ้างไหมเรามาลงพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมเรามาล้วงใจของเขาว่าเขารู้สึกผิดบ้างไหมคนคนนี้ของคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขามีความสำนึกบ้างไหมที่เขาทำผิดกับคุณคนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอม5ใบนะ เขารู้สึกผิดไหมรู้สึก บ้างไหมคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำใต้สำรับ คนคนนี้ของคุณเป็นคนทางไกล The Chariot คนคนนี้ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองหรือบางคู่บางท่านต่างภาษา The Chariot เวลานี้คนของคุณไปโฟกัสที่การงานการเงินเพื่ออนาคตของเขาชาวธาตุดินประสบกันมังกร เขาโฟกัสที่การงานการเงิน เขาสำนึกผิดนะคนคนนี้ เขาคิดมาก เขาคิดเยอะเขาเครียดเขากังวลต่างๆนานาคนคนนี้เขาทบทวนเรื่องราวมากมายที่เคยทำผิดกับคุณ The Moon คิดมากคิดเยอะกังวลต่างๆนานาเขามีความสำนึกผิดคิดมากนะคนคนนี้ของคุณ The Moon คนคนนี้ของคุณเป็นคนทางไกลจริงๆด้วย Emperor ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองหรือบางคู่บางท่านต่างภาษา เขามีความทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาทำไม่ดีกับคุณคนคนนี้ Emperor เขาคิดมากเขาคิดเยอะเขาทบทวนเรื่องราวต่างๆนานาคนคนนี้ แต่เขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณนะคนคนนี้คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ เขามีความสำนึกผิดรู้สึกว่าเขาทำผิดกับคุณคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน King of Cup เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้ของคุณเขาอยากกลับมาหาคุณนะ เขาอยากมาขอโอกาสจากคุณ เขาอยากมาขอโทษคุณคนคนนี้ ที่เคยทำผิดกับคุณที่เคยทำไม่ดีกับคุณ เขาอยากจะมาขอโอกาสเขาอยากมาขอโทษคุณคนคนนี้ Nine of Cups ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเขารู้สึกผิดนะคนคนนี้ เขาอยากมาพูดคุยกับคุณนะ Three of Pentacles เขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณอยากมาขอโทษคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำลงไปคนคนนี้เขาทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เขาอยากจะมาขอโทษคุณ อยากให้คุณยกโทษให้เขา เขาสำนึกผิดแล้วที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ชาวธาตุดินประสบ กันมังกร เขาคิดถึงคุณมากเพ้อฝันถึงคุณต่างๆนานาคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเขาเสียดายคุณเขาเสียดายคุณมากๆเขาสำนึกผิดทุกสิ่งทุกอย่างคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎ พิจิกมีน คนคนนี้ของคุณที่ผ่านมาเขาทำไม่ดีกับคุณมีการพูดไม่ตรงไปไม่ตรงมามีความลับลมคมในทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความซื่อตรงกับคุณคนคนนี้ที่ผ่านมาต้องทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวังชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม แต่ว่า Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตาวาสนาของคุณสองคนต้องวนกลับมาเจอกันอย่างแน่นอน กงล้อชีวิตกงล้อวาสนาของคุณอย่างไรก็แล้วแต่ต้องได้กลับมาอยู่ร่วมกันต้องวนกลับมาเจอกันอย่างแน่นอนกงล้อชีวิตกงล้อโชคชะตากงล้อวาสนาของคุณต้องได้วนกลับมาอยู่ร่วมกันอย่างแน่นอน Wheel of Fortune